อ่ะคุณผู้ชมบรรยากาศผาคิงคอง แล้วดูวิวครับโอ้โห ท้องฟ้า เป็นไงครับ โอ้ยพ่อใหญ่กูไผ่ใหญ่
ท่านมาไผ่กันเลย
พายฮอตกีตาร์พายฮอตกระเป๋าไปนะ
เอาไปให้รู้พร้อม
เอามายังกระเป๋า
อันนี้เผื่อเกิดว่าอุบัติเหตุนะครับ
เฮ้ยกูไผ่ใหญ่เอ้ยกูไผ่ใหญ่ นู่นแหละครับ หมอกคุณผู้ชม สุดติงกระดิ่งแมวแวววับไหมล่ะครับฝนตกทีไรก็แบบนี้ทุกทีแหละน้ำหนาว ไปครับเดี๋ยวพาไปชมหมอกที่ผาคิงคอง ดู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 คุณผู้ชม โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด นี่แหละครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย น้ำหนาวเพชรบูรณ์ ไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกครับ ที่น้ำหนาวนี่ที่สุดแล้วครับในประเทศไทย ขึ้นชื่อเรื่องทะเลหมอก แล้วก็บรรยากาศ โอโซนนี่บริสุทธิ์มากครับสำหรับอำเภอน้ำหนาว สวยกว่านี้ก็สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น ซึ่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ BOY TC ก็ไม่เคยเห็นครับ เห็นแต่ในทีวี ดูสิ โอ้โห สุดยอดละกะ ที่ภูไผ่นะครับจุดนี้ อ่ะคุณผู้ชมบรรยากาศผาคิงคอง แล้วดูวิวครับโอ้โห ท้องฟ้า ออกสีทองทองส้มๆอมชมพูนิดๆครับ เป็นท้องฟ้าสีใหม่นะครับผม แม่สีนี้แอดมินบอยก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับยังไม่ได้เก็บภาพเลย ปกติจะเห็นแต่ท้องฟ้าออกสีแดงๆนู่นทีม TK กำลังไปซื้อข้าวโพด ผาคิงคองก็ มีของขายตลอดนะครับผม อันนี้ก็ร้าน คุณพ่อนี่ก็ขายประจำครับข้าวโพด
ขายทุกวันนะครับ
ขายทุกวันมาอุดหนุนได้นะครับที่ผาคิงคอง ข้าวโพดปิ้งมีข้าวหลามด้วยครับ
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
แล้วก็
ทำเอง
อันนั้น มะขาม
มะขามหวานประจำถิ่นน้ำหนาวครับ พันธุ์สีชมพูอันนี้อร่อย รับรองได้ครับอร่อยเหาะแน่นอน3 ฝัก 50ครับ
แต่ว่าได้ของแถมครับ
ได้ของแถมโอ้แถมให้1
แถมมาหนึ่ง
ฝักขอบคุณครับคุณพ่อ นี่ครับมาสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนนะครับคุณผู้ชม ท่านใดที่ เลิกงาน ผ่านทางมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนครับ ชุมชนจะได้อยู่ได้ครับผม อันนี้ผาคิงคองครับวิวก็สุดยอดมากดู อันนี้ก็จะเป็นซุ้มสำหรับถ่ายรูป มุมถ่ายรูปนี่อลังเวอร์วังครับผม และนี่คือทีม TK
ใช่ครับ
คุณทำไมมาเต็มยศจังวันเนี้ย
วันนี้ผมมีหลายบทบาทที่ต้องได้ทำครับ
เหรอ
ใช่แล้ว
ไปได้ซ้อมแผนไหมวันนี้
ไม่ได้ซ้อมครับวันนี้ไปต่อใบอนุญาต
ต่อใบอนุญาตกู้ภัยเนาะ
ใช่ครับเราจะไปกินข้าวโพดที่ไหนครับ
นี่เลยครับแถวนี้แหละ นู่นสกายวอล์กผาคิงคอง เดี๋ยวคุณผู้ชมรอชมนะครับจะมีสกายวอล์ก แก้วครับผม
ผมได้ยินข่าวว่างบประมาณสร้าง72 ล้านนี่จริงไหมครับ
งบเข้ามาแล้วครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ แต่ที่แน่ๆงบเข้ามาแล้ว คุณผู้ชมก็จะได้เดินบนสกายวอล์กแก้ว นู่นแหละครับเหาะอยู่กลางเมฆนู่นแหละครับ เดี๋ยวรอให้ งบประมาณมาถึง แต่เห็นว่าอนุมัติโครงการแล้วนะครับผม ดูคิงคอง ดูมันนอนอยู่นู่นคุณผู้ชม นอนสบายใจเฉิม ด้านตัวอำเภอน้ำหนาวนู่นก็ หมอกเต็มเลยนะครับหมอกหนามาก แต่ว่ามาที่ผาคิงคองนี่หมอกยังเคลื่อนมาไม่ถึงครับ กำลังเคลื่อนมาดูสิ ด้านนู้นก็จะเป็นวัดภูไผ่ เห็นไหมครับด้านบนนู่นอ่ะ ดูแสงพระอาทิตย์สิโอ้โห สวยอะไรขนาดนี้ ผาคิงคองนี่เป็น สถานที่ที่แอดมินบอยชอบมากครับ ชอบที่สุดเลย ในอำเภอน้ำหนาวนะ จะว่าเป็นสถานที่แจ้งเกิดของเพจหมอกห่มดินถิ่นน้ำหนาวก็ว่าได้ครับ ก็เป็นที่แรกเลยที่แอดมินบอยปล่อยคลิป แล้วก็หลายคนได้รู้จัก เพจหมอกห่มดินถิ่นน้ำหนาวครับ ซึ่งปัจจุบันก็ มีผู้ติดตาม 3,500 คน ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นภูผาจิตนะครับ ซึ่งตอนนี้ภูผาจิตก็ มองไม่เห็นอะไรใดๆเนื่องจาก หมอกหนา หนามาก หนาตึ๊บ ปีนี้ดีหน่อยครับแถวบ้านเราไฟเข้าไม่ถึงครับ ว่าแถวเขตอุทยานมีไหม้เป็นบางจุด แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ดับทันอยู่ เป็นไงครับข้าวโพด
ข้าวโพดก็อร่อยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าได้ทานในนี้น่าจะอร่อยกว่านี้
ไหนคุณลองชิมให้ดูหน่อย เป็นไงครับ
โอ้ยฟันติดอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
<laughs> อร่อยเหาะครับอร่อยเหาะ เดี๋ยววันพุธนี้ผมจะพาคุณไปเข้าถ้ำแล้วนะ
เราจะไปติดถ้ำเหรอ
ต้องฝากประชาสัมพันธ์แฟนเพจด้วยนะครับ
แล้วหัวหน้าจะไปตามผมเมื่อไหร่ถ้าผมติดถ้ำเราต้องฝากไปถึงหัวหน้าแบงค์นะครับ
เราจะเข้าถ้ำกัน ครับ
ถ้าเกิดว่าผมไม่กลับมาให้ไปตามหาผมด้วย
ไปตามหาด้วยถ้าพวกเราไม่กลับมา แต่เราจะไปกับทีมงานครับหลายคนอยู่ แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้นำทางเข้าไป เราจะมุดน้ำเข้าไปในถ้ำครับมุดไป ถ้าติดก็ เขาน่าจะเอาหิน อุดไว้
เขาไม่ช่วยเราเหรอครับ
เขาไม่ช่วยครับเขาน่าจะเอาหินอุดไว้ ถ้าแฟนเพจสงสารก็ตามไปช่วยหน่อยนะครับ ถ้าติดนะถ้าติด
หมอกมาแล้ว
แต่ไม่ติดหรอกครับแอดมินบอยรู้จักทุกซอกหลืบของถ้ำ นู่นหมอกกำลังมา นู่น ปกหัวเจ้าคิงคองแล้วนะ ใครอยากฟังเพลงก็รีบตามมาฟังครับเดี๋ยวจะโซโล่เพลงให้ฟังเอากีตาร์มาด้วยวันนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชมบรรยากาศอำเภอน้ำหนาว ในช่วงจะเข้าฤดูแล้งครับแต่ว่า มีหมอกกับฝนเข้ามาครับ ส่งท้ายฤดูหนาว เตรียมตัวเข้าฤดูแล้ง บรรยากาศดีครับวันนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้แอดมินบอยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ